เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายนอร์ธสวีเดน ประเทศสวีเดน ได้จัดพิธีงานบุญทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกฐิน โดยคณะประธานกฐินเอกประจำปีนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรศรีประไพ จันลุทิน กัลยาณมิตรณัฐกิจรับสมบัติ กัลยาณมิตรสุพรรณษาแซ่ลี้ กัลยาณมิตรพลอยจรัสศรี จิระสวานนท์ กัลยาณมิตรลัดดาวัลย์ หานศรี กัลยาณมิตรสุภาภร ลุนส์ควิก และกัลยาณมิตรสมภัสสร Eriksen พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันถวายผ้ากฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ จากนั้นคณะประธานรองกฐินและคณะประธานกองบุญทุกๆกองที่ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวให้โอวาท พร้อมทั้งกล่าวสัมโมทนียกถา โดยบรรยากาศงานบุญในครั้งนี้ คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายนอร์ธสวีเดน ต่างมีความปลื้มปิติในบุญด้วยกันทุกท่านค่ะ ที่ได้ร่วมกันสร้างมหาทานครั้งใหญ่ที่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว สำหรับปัจจัยทอดกฐินครั้งนี้ ทางวัดจะนำไปปรับปรุงศาสนสถานภายในวัดพระธรรมกายนอร์ธสวีเดน เพื่อรองรับสาธุชนที่จะมาปฏิบัติธรรมต่อไปค่ะ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายนอร์ธสวีเดน ประเทศสวีเดนนะคะ ได้ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ